สวัสดีนะครับ วันนี้มาไกลเลยนะท่านผู้ชมมาแบบ เงียบมาก <laughs> พอได้ข่าวว่าเสี่ยโชคแกไม่ค่อยสบายนะครับ ก็เลยมาเยี่ยมหา มารอบนี้ก็ อย่างที่เห็นนะครับ เครื่องน้อยมากท่านผู้ชม ก็ ไม่ได้มาดูเครื่องสักเท่าไหร่นะครับมาคลิปนี้นะก็ไม่มีคนสตาร์ทนะครับเพราะว่าเสี่ยโชค ไม่ค่อยสบาย แล้วแกก็หายนะครับ แต่เครื่องโดยรวมก็ มีเท่านี้ใช่ไหมเจ๊
จ้ะ
ประมาณ
ซื้อข้าวเลย
กำลังซื้อข้าวเพราะเมื่อกี้นี่มันจะยุ่งกับเสี่ยโชค <laughs> เครื่องก็ นี่ครับมีหนึ่งห้า ร้อยสิบ ร้อยห้า ร้อยห้า วาย เอ็ม ร้อยหกสิบ แต่ว่าที่นี่ก็เหมือนเดิมนะ เสี่ยโชคเขาก็จะคัดสรรนะครับของ คุณภาพนะครับอของแบบเดิมๆประมาณนั้นนะครับ
เดิม
เน้นเดิมๆซื้อคือจะเน้นซื้อมาแล้วไม่ได้ซ่อมนะครับประมาณนั้น บางตัวก็ขายไปเลย โอ้ตัวนี้สวยมาก เจ๊ราคาเป็นไงตัวนี้เนี่ย
ตัวนั้นสี่หมื่นเจ็ด
สี่หมื่นเจ็ดตัวทันเดอร์ตาสีฟ้า
ใช่เดิมๆนะ
ครับหนึ่งห้าเลยนะ หายากนะครับ เครื่องเดิม
นี่แล้วนี่ตัวนี้ร้อยสี่พัน
ตอนนี้ร้อยสี่เอ่อซูเปอร์วาว
ซูเปอร์วาวแต่ว่ามันเป็นของไอ้นี่
ตัวไม่ใช่ฟ้านาอืม
อังโด
อันนี้ถ้าร้อยสี่เนี่ยเท่าไหร่เจ๊
สามหมื่นเจ็ด
สามหมื่นเจ็ด ร้อยหกครับ
ร้อยหกก็อยู่สี่หมื่นสี่
สี่หมื่นสี่นะครับ ร้อยยี่ ดี ไอ แอล
ร้อยยี่สามหมื่นสาม
สามหมื่นสามนะครับ
แต่เครื่องเดิมๆไม่ผ่านการเปิด
อ่าครับ แต่ว่ารับประกันนะ มาซื้อที่นี่ก็คือ แน่นนิ่มอ่าเดิมๆนะครับ คูโบต้านะครับ เสี่ยโชคสตาร์ทเครื่องไม่ไหว
ร้อยสิบ ตัวดูร้อยสิบ
นี่ โอ เอส Series
ดูได้มา
อันนี้เพิ่งได้มาเจ๊
ได้
โอ้ราคาเป็นไงเนี่ย
สองหมื่นหนึ่ง
สองหมื่นหนึ่งโอ้ สุดยอด
แต่ได้เดิมๆ
อืม นี่นะครับโอ้ติ๊กเกอร์เดิมหมดเลยเนี่ย
ใช่
นี่นะครับ
เนี่ยน็อตโบเล่ยังไม่ผ่านการเปิด
ครับ
สวยไหม
สวยมาก
เนาะหายาก
ครับ นี่ นูนนูน หายากนะครับนั่นนะ เนี่ยสวัสดีครับเสีย
อุตส่าห์มา
จำจำได้ปะเนี่ย
จำได้ก็บอกได้
จำจำได้ปะได้เนาะชื่ออะไร
โอ้
โชคชัย
ผมผมอะชื่ออะไร
อ๋อ
เดี๋ยวยกนิ้วอยู่นี่
สัน
สัน
ยกนิ้วอยู่นี่
สัน
ยกนิ้วอยู่นี่
นี่ยกนิ้วด้วยสันอะไรสันอะไร
นี่
สันคนโคก
โคกไทยนกคม
อืมรถไถทองคำเนี่ยไม่มีคนติดเครื่องเนี่ย โอ้แล้วใครจะติดเครื่องให้ฟังกันเนี่ยเครื่องก็หมดร้านโอ้ไม่ไม่หายไวๆจะได้มีเครื่องเข้าร้านเนี่ยเสียหรือว่าโอ้ลูกค้าโทรมาทุกวันเลยเนี่ยบอก โอ้ไปแล้วไม่มีของเลยว่ะพี่สัน <laughs> ของน้อยมากอืม เอากินข้าวยังเสีย กินแล้วเนาะอืมเนี่ยก็ดีขึ้นแล้วเจเนาะ
ดีขึ้นแล้ว
อืม
ดีขึ้นเรื่อย
ครับนี่นะครับก็มาให้กำลังใจนะครับก็จะไปแต่โรงพยาบาลแล้วแต่ว่าดูแล้วหมอไม่ไม่ไม่ให้ไปเยี่ยมแน่นอนเพราะว่ามันเชื้อโรคเชื้อโรคนะครับเอาไป
ๆอืมใช่
แต่ว่าผมก็ไม่เป็นหรอกโควิดเพราะว่าผมเป็นมาแล้ว
อืมต้องเป็นแล้ว ไม่ใช่หมดบ้าน
<laughs> เออ
อันนี้มันขายไปแล้วนะ
อันนี้ขายไปแล้ว
ขายไปนานแล้วเป็นปีแล้ว
เขาไม่มาเอาเหรอ อ้าว
ไม่มาเอาสักที
แล้วทำไงตอนนี้
เขาก็ฝากไว้ก่อนนะ
<laughs> โอ้ไทยประดิษฐ์ก็มีอ่ะแต่ว่าเขาเอาไปแล้ว
อยู่ร้าน เสียโชค
โอ้ เดี๋ยว ถ้าเสี่ยโชคหายดีก็ ของก็น่าจะเยอะเหมือนเดิมจะแน่นร้านครับแต่ว่าอันนี้ ของยังน้อยอยู่นะครับแต่ว่าก็ยังหาของเข้าเรื่อยๆนะครับสำหรับร้านเสี่ยโชค สี่แยกบางสามนะครับท่านผู้ชม
สี่แยกอะไรนะ
นี่นะครับ ยังไงก็สนใจก็ลอง ลองเข้ามาดูนะครับที่ร้านเสี่ยโชค เบอร์โทรเนี่ยผมจำได้เป๊ะเลยเพราะว่าผมมาบ่อยมาก่อนศูนย์ แปด สอง สอง ห้า หนึ่ง หก ศูนย์ เก้า ห้า ใช่นะครับ <laughs> เพราะคนโทรมาถามบ่อย <laughs> ผมผมไม่ต้องอะไรแล้ววันนี้ผมก็บอกมาได้เลยเดี๋ยวเข้าไปดูเสี่ยโชคก่อนนะครับ